สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับครูอ้วนอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสังคม วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องที่เกี่ยวกับวัยอย่างพวกเรา ก็โดยเฉพาะเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องการละเมิดสิทธิเด็กนั่นเอง ก่อนอื่นเลย เราก็จะมาเรียนรู้คำนิยามที่เกี่ยวกับคำว่าสิทธิเด็กก่อนเลยนะคะ สิทธิเด็กก็จะหมายถึงสิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคเด็กที่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย เราเนี่ยก็จะเน้นกันกับคำว่าเด็กนั่นเองนะคะ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ แล้วใครกันล่ะ ที่เราเรียกเนี่ยว่าเด็ก เด็กก็หมายถึงผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี แล้วนักเรียนล่ะ ยังเป็นเด็กอยู่ไหมเอ่ย ลองเช็คอายุกันดูกันหน่อยนะคะ แต่ครูอ้วนเนี่ย เลยคำว่าเด็กไปมากแล้ว มากโขเลยนะคะ เรียนเนี่ยอยู่ป.5 อายุน่าจะราวๆ 11 ถึง 12 ปี ก็แสดงว่าเราเนี่ยยังมีอายุที่ต่ำกว่า 18 ปี ตามคำนิยามของเด็กเนี่ย แสดงว่าเราอะยังอยู่ในสถานะที่เรียกว่าเด็กอยู่นะคะ นักเรียน แล้วเด็กๆเนี่ยควรจะได้รับสิทธิอะไรกันบ้าง มาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ เรามาว่าด้วยอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก จะได้กำหนดสิทธิเด็กไว้ 4 ด้าน ก็ได้แก่ 1. สิทธิที่มีชีวิต 2. สิทธิที่จะได้รับการปกป้อง 3. สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา 4. สิทธิที่จะมีส่วนร่วม มาดูข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อ 1 สิทธิที่จะมีชีวิตเนี่ย ก็จะเป็นสิทธิที่จะได้รับการเลี้ยงดูทั้งร่างกาย และก็จิตใจ ตลอดจนที่อยู่อาศัยให้ปลอดภัยสำหรับเด็กๆ สิทธิที่จะมีชีวิตรอดเนี่ย เด็กๆทุกคนเนี่ยมีสิทธิที่จะมีชีวิต ไม่ควรถูกทอดทิ้ง หรือถูกละเลย เด็กๆควรจะได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ถูกสุขอนามัยและปลอดภัย 2. สิทธิที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครอง เป็นสิทธิที่จะได้รับการปกป้อง ให้รอดพ้นจากการถูกทำร้าย หรือการถูกล่วงละเมิด หรือการถูกทอดทิ้ง เด็กทุกคนเนี่ยจะต้องได้รับการปกป้องคุ้มครองจากการทารุณกรรม ไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายร่างกายและจิตใจ การล่วงละเมิดทางเพศ หรือการนำเด็กไปใช้หาประโยชน์ในทางที่ผิดกฎหมาย 3. สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา เป็นสิทธิที่ได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพ มีภาวะโภชนาการที่เหมาะสม ในเรื่องการทานอาหารเนาะเด็กทุกคนเนี่ยจะต้องได้รับการพัฒนาอย่างเหมาะสมตามช่วงวัย ทั้งร่างกายและจิตใจ รวมถึงการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อไปต่อยอดเนี่ยในอนาคตของตนเอง สิทธิข้อที่ 4 คือ สิทธิที่จะมีส่วนร่วม เป็นสิทธิในการแสดงความคิดเห็น การแสดงออก หรือการตัดสินใจในเรื่องที่มีผลกระทบต่อตนเอง เด็กทุกคนมีสิทธิ์ที่จะในการแสดงความคิดเห็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เรื่องต่างที่มีผลตัวต่อเด็กนั่นเอง และเราทุกคนเนี่ยต้องให้ความเคารพความคิดเห็นของเด็กด้วยนะคะ ตัวอย่างการละเมิดสิทธิเด็กที่ครูยกตัวอย่างมาให้ดูในรูปนักเรียน คิดว่าเป็นอะไรคะ นี่ก็คือการละเมิดสิทธิเด็กเพื่อประโยชน์ส่วนตน โดยให้เด็กเป็นแรงงาน แบบนี้ไม่ถูกต้องเลยนะคะ เป็นการละเมิดสิทธิเด็กค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันต่อนะคะ การละเมิดสิทธิเด็กเนี่ยจะมีหลายรูปแบบเลยนะคะนักเรียน มาดูที่ช่องสีส้มกันเลยนะคะ บังคับขู่เข็น หรือให้เด็กเนี่ยเป็นเครื่องมือในการทำผิดกฎหมาย และสีน้ำเงินเนี่ยก็คือทำร้ายร่างกายและจิตใจของเด็ก ต่อไปใช้เด็กทำงานที่อาจก่อให้เกิดอันตรายได้นะคะ ส่วนสีชมพู ยกเด็กให้บุคคลอื่นที่ไม่ใช่ญาติของเด็ก และสีม่วงก็ปฏิบัติต่อเด็กในลักษณะเป็นการขัดขวาง การเจริญเติบโต หรือพัฒนาการของเด็ก และสีฟ้าสีสุดท้ายนะคะ ทิ้งไว้ให้เด็กโดยไม่มีการดูแลเรื่องสวัสดิภาพ คลิปหน้านะคะนักเรียนก็เราจะมาต่อกันเรื่องปัญหาการละเมิดสิทธิเด็กในสังคมไทยกันนะคะ วันนี้ครูมีการบ้านมาฝากอีกแล้วนะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยตอบปัญหาที่ครูถามในคลิปเลยนะคะ ลงในสมุดแล้วถ่ายส่งมาไลน์กลุ่มสังคม ประวัติศาสตร์ ถามตอบป.5 เหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับวันนี้ครูอ้วนบ๊ายบายก่อนนะคะ